เอา แดงๆ อ่ะ สวัสดีครับ FC พ่อทองแหล่ทั่วโลก <coughs> ขออภัยครับ มา เอา อันนี้ก็หัวก็มาฮอด ท่านผู้ชม ประตูก็เปิดอยู่ซี่ละ แต่ว่าผู้ใดมา ท่านผู้ชม เบิ่งนะครับเด้อ ประตูครับ ประตูปิดครับท่านผู้ชม บ่ต้องลงจากรถได้นี่ คักบ่บัดที่นี่ คือประตูมาปิดลัดพ่อทองแหล่จั่งซี้ เอา บัดที่นี่ปู่ คือวางได้นอ เครียดบ่หึงได้นอ เอามา ท่านผู้ชม รับเครื่องเลย ปาด โอ้ย บ่ทันลงจากรถจ้อย ประตูปิด เปิดอาซาอยู่ ไป ท่านผู้ชม เบิ่งกันนะ ไปถามเพิ่นกันนะ เพิ่นสิวางได้นอ บัดที่นี่มาโค้งสุดท้ายของปู่ขุนหาญของพ่อทองแหล่คนเดิม ไป ท่านผู้ชม โอ้ย คือเป็นสีนี่ ข้อยบ่อยากพากย์ปานใดเด้นี่ เนาะครับเนาะ เดี๋ยวก่อน ข้อยลงจากรถก่อน โอ้ โอ้ ตาย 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 ประตูเปิดอาซาอยู่ จะได้ยังไม่ปิดตัวนี้แหม เอา มาที่นี่มา เอาสัมภาระพ่อเลย เข้าไป ขอคักๆ กันนะ ท่านผู้ชม ไป ขอพร้อมข่อย พ่อทองแหล่คนเดิม เดี๋ยว ไป เป็นโค้งสุดท้ายคักๆ ไป ท่านผู้ชม นี่แหละครับ ปิดประตูให้บังหัน บัดที่นี่ติ ปู่ อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ข้า ผมพ่อทองแหล่คนเดิมมาดีมางาม เนาะครับเนาะ มาขอเป็นโค้งสุดท้าย เป็นงวดที่ 9 เขาเอิ้นว่า จังได๋นอ เดี๋ยวก่อน เอา อันนี้ก็ศาลเจ้าพ่อปู่ขุนหาญ ปู่ ผมสิมาโค้งสุดท้ายนะครับเนาะ ของแก้มือเนาะ มายังเป็นโค้งสุดท้ายของงวดแก้มือ งวดที่ 9 ไป ท่านผู้ชม บ่ต้องพูดพร่ำทำเพลง บังหันปิดประตูได้บังหัน ไป ปู่ ผมขออนุญาตบาดคำเข้าไปขอโชคขอลาภ ลองคำว่าคักๆ กับปู่กันนะ ผู้ศักดิ์สิทธิ์กันนะ ไปท่านผู้ชม ไปพร้อมข่อย มา โอ้ย ตกใจเบิดท่านผู้ชม ต้องหันใจหายใจคมเลยข่อย ฮะ เจ้าผู้ใดมาดอกว่าเปิดประตูไว้ โอ้ มาไปนั่งก่อน ข้าวก่อน นี่ อ่ะ ปู่ครับ มื้อนี้ผมพ่อทองแหล่คนเดิม มาฮอดมาถึง มาขอเป็นโค้งสุดท้าย ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ เอาเป็นลาวน้อยเดี๋ยวนะครับนะ ขอเป็นโค้งสุดท้าย งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2568 เป็นงวดที่ 9 คือเก่า เป็นงวดแก้มือนะครับเนาะ งวดแก้มือเป็นโค้งสุดท้าย มา ตั้งหวยไล่ก่อน ข่อย ของสิละ เรื่องปกติตักท้ายบ่ ลองหันละปิดประตูรัดได้ละบ่หันปูใจตื้อใจถ่วงผู้ขาแล้วครับเนาะ มา ไปว่ากันคักมาไว้เข้มไว้เด้อข่อยเดือกอยู่เด้นี่ บ่ว่าบ่เดือกเด้อ เนาะครับเนาะไฟข่อยเปิดบ่เนาะเปิดก็ได้เนาะครับเนาะ เปิดก็ได้ อึ๊บเปิดว่าก็แกงดีแล้วเบิ่งเด้อหมู่เจ้าเอาแกงดีจังซี่ล่ะ เป็นว่าหมู่เจ้าเอา พังบ่ พัง เสื้อใหม่ๆพังหรือเปล่า พังอยู่นะเฮ้ย ท่านผู้ชม นี่แหละครับเสื้อใหม่ๆพังหรือเปล่าพ่อนะอย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาเนาะครับเนาะเอาแล้วบัดที่นี่เขามาแล้วปิดบัดที่นี่ พอต้องแล้วเปิดบังหันท่านผู้ชม เอ้า มือห้านี่ โอ้โอ้ เอ้า โอ้ ใจหายใจผมเบิด โอ้ เขาว่ากันแล้วกัน สวัสดีครับ FC มาตั้งแต่ทั่วโลก มา บัดที่นี่มาปู่ขุนหาญเป็นโค้งสุดท้าย งวดแก้มือเป็นงวดที่เก้าโค้งสุดท้ายของช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มาจัดให้หมู่เจ้าคักกันนะ มาขอเพิ่นขอให้ครบวงจรเล่าน้อยได้เบิด งวดแก้มืองวดที่เก้าโค้งสุดท้ายช่องพ่อทองแหล่คนเดิมที่พาหมู่เจ้ามาขอคักนะ มาขอพร้อมไข่หมู่เจ้า เนาะครับเนาะ ไม่พูดพร่ำทำเพลงมาไวคิดเพลงไวช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ไป อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาเชิญลงจากบัลลังก์มาดื่ม น้ำ ขนมนมเนย กับพ่อทองแหล่คนเดิมแล้วครับเนาะปู ไฟข่อย ไฟเพิ่นก็ได้ มีบ่ล่ะ มันลืมก็มีไฟสำรองอยู่เด้ เทียนมีอยู่ มาท่านผู้ชม <coughs> ส่งกินส่งหยังมา ไหว้พร้อมพ่อทองแหล่คนเดิมก็นะครับ หมู่เจ้า โค้งสุดท้ายของ แก้มือ งวดที่ 9 ของปู่ขุนหาญคักๆ กันนะ มาบอกมากล่าวเพิ่นพร้อมข่อย มาท่านผู้ชม ส่งกินตัวอย่างมา บอกมากล่าวพร้อมพ่อทองแหล่คนเดิมครับ <coughs> นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ สาธุเด้อ ปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิบภาษาหาบ้านลือ ฮ้ายกว่านี้ดีกว่าไซ มื้อนี้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มาขอเป็นโค้งสุดท้าย งวดที่ 9 ของงวดแก้มือของปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2568 เอาคักๆ เพิ่นว่าเทื่อเดียวบ่มั่นใจ แต่ที่นี่ข่อยพ่อทองแหล่มาทบทวน มาขอ มาบอกมากล่าวปู่ขุนหาญอีกทีหนึ่ง เพราะว่าเป็นงวดแก้มืองวดที่ 9 คักๆ เป็นโค้งสุดท้ายก็ได้ ผมหวังว่าปู่ขุนหาญสิโปรดประทานให้ผมช่องพ่อทองแหล่คนเดิม มั่นใจอย่างคักกับเอฟซีผู้เพิ่นกำลังชม รอชมเป็นงวดที่ 9 ของปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์ สิบภาษาหาบ้านลือ ผู้เพิ่นหูทิพย์ตาทิพย์เหาะเหินเดินอากาศ เครียดผมอีหยัง บ่มีมั้ง ผมว่ากับพ่อทองแหล่คนเดิมนะครับเนาะ ปู่จัดให้ผู้ข้าครับนะ ทักทายพ่อทองแหล่คนเดิม แล้วก็ทักทายแบบนี้ที่เกี่ยวกับประตูที่ท่านผู้ชม มันสิออกตัวนี้เนาะครับเนาะ เดี๋ยวเพิ่นก็ให้จัดให้อย่างคัก ช่องพ่อทองแหล่ ว่าเป็นที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2568 ผมสิมาขอเลขเซียมซีสามตัวและสองตัวคือเก่า หลังจากผมกล่าวจบ ผมก็สิขอเชิญปู่ขุนหาญลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขธูปให้ผู้ข้าคักๆ จุดเบิ่งคักๆ กันน่ะ เพิ่นสิฮู้ว่าไผเป็นไผ งวดที่ 9 งวดแก้มือนี่นะครับเนาะ เอาคักๆ สามตัวโลด เขาเอิ้นว่าเนี่ยเนาะ โป้ให้พร้อม แก้มือพร้อม โป้พร้อม ผมว่าปู่ขุนหาญผู้ศักดิ์สิทธิ์สิโปรดประทานเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัวและสองตัวให้แก่ช่องพ่อทองแหล่คนเดิม ไปฝากไปต้อนเอฟซีผู้กำลังชม รอบกับปู่ขุนหาญเป็นโค้งสุดท้ายคักๆ ลาวน้อยนี่เบิด เฮงๆ รวยๆ สวยๆ งามๆ กันทุกท่าน สาธุ มา ปู่ ลงจากบัลลังก์มา หยิบเลขธูปให้เพิ่นเบิ่งคักๆ กันน่ะ เพิ่นสิได้ฮู้ว่าไผเป็นไผเนาะครับเนาะ อยู่นี่แหละครับ อาปู่ หยิบไม้ผู้ข้าเดียวครับ จุดเบิ่งคักๆ กันน่ะ 1 มีนานี่ ยุคเป็นสิเป็นตัวใดอยู่ในนี้ เชิญครับ เอาเดียวครับ ปึ๊บ ลงใส่ตักคือเก่าแล้ว แต่ว่ามันก็คนร้อนลงคือ ในน้ำตักคือเก่าแล้ววะ มาจุดเบิ่งพร้อมกันคักๆ กันน่ะ ว่าเพิ่นสิให้จังได ปู่ขุนหาญนี่ งวดที่ 9 เด้นี่ แก้มือพร้อมนะ มีผู้ใดมาอยู่นอนอยู่เฝ้านะครับ ผู้มือนี่ ปล่อยตามสะดวกครับท่านผู้ชม <coughs> ขออภัยครับ ครับ อันนี้ก็เข้า มา มา นาใจระทึกที นาทีระทึกใจ เรียกเซียมซี มาท่านผู้ชม ปู่ บัดที่นี่ถึงนาทีระทึกใจ เดี๋ยวขอเชิญปู่ลงจากบัลลังก์มาหยิบเลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัว เลขท้ายรางวัลที่ 1 สามตัว งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2568 โค้งสุดท้าย งวดที่ 9 เอา หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่ 1 เชิญครับท่าน เอ้า นั่งนั่ง หมายแรกของเลขท้ายรางวัลที่ 1 หมายเลข 7 ครับ หมายเลข 7 อย่าลืมเด้อ หมายเลข 7 หมายแรก เลขท้ายรางวัลที่ 1 ตั้ง 77 ก็ยังออกมาได้เนาะ อ่ะ ดูครับ หมายที่สองของเลขท้ายรางวัลที่ 1 ต่อจากหมายเลข 7 มา เอาคักๆ ปังๆ เฮงๆ รวยๆ วางปุ๊บเลยปั๊บ เชิญครับท่าน เอ้า หมายที่สองต่อจากหมายเลข 7มาหมายเลข 9ครับ หมายเลข 9ร่วมกัน79 79นี่คือเลขท้ายรางวัลที่หนึ่ง หยิบให้สองตัว โป้บัตรที่นี่เป็นไม้ตัดสินต่อจาก79มาเอาคักๆเดี๋ยวเพิ่นหูว่าไผเป็นไผคงสุดท้ายยากคักนี่งวดที่เก้านี่งวดแก้มือนี่เนาะครับเนาะ เอา ไม้ตัดสินต่อจาก79มาตัวที่3เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งงวดประจำที่1มีนาคมพศ2568ปูจัดหนักครับฟังปูในปั๊บฟังบอลในปุ๊บใจเพิ่นผิดหวังเอ้า ไม้ที่สาม ไม้ที่สามนี่ต่อจาก79มา ไม้ที่สามเขย่าเจที่สามนี่เพิ่นหยิบให้สองไม้ครับ เพิ่นหยิบให้สองไม้เอามาที่นี่ คู่แรกนั่นคือ79มาที่นี่เอาเป็นคู่เอาคู่ที่สองมานี่เอาแล้ววันที่หนึ่งคู่ที่สองมาไหนเลขยัง87ครับ อันนี้87เขย่าเทียที่สามเพิ่นให้สองไม้คือเลข87เขย่าสองไม้แรกเพิ่นให้79 79นี่คือเลขท้ายที่หนึ่งขอเพิ่นให้สี่ตัวเพิ่นให้79 87 79 87นี่คือเลขปู่ขุนหาญเพิ่นให้เลขท้ายที่หนึ่งเพิ่นแต่ว่าเพิ่นให้สี่ตัวเอามาที่นี่สิมาขอเพิ่นสองตัวยอมรับปู่ <coughs> ขอสองตัวครับ เป็นอย่างนี้ให้เกินครับอันส่วนเกินนี่เป็นอะไรนี่คือทางในนอเพิ่นว่าอาจจะเป็นอะไรก็ได้ นะครับเนาะ เข้าใจต้องคำว่าอะไร ปูครับ บัดนี้ขอเชิญปูมาหยิบเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสองตัวปู่ขุนหาญจัดนะครับเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่1มีนาคมพศ2568จัดกันครับ ปังปังว่างปูในปั๊บว่างปั๊บในปุ๊บพอดีหัวไปเป็นไผงวดที่เก้างวดแก้มือจัดนะครับไม้ล่างของตัวแรกเชิญท่านเอ้า หมายล่าง หมายล่างของสองตัวแรก หมายแรกของสองตัวล่าง ปู่ขุนหาญหยิบให้หมายเลข 7 นะครับ หมายเลข 7 หมายเลข 7 นี่คือข้างล่างสองตัว เพิ่นก็ให้หมายเลข 7 เพิ่นให้หมายแรกก่อน เอา ปู่จัดนะครับ เอาบัดที่นี่ก็จะหมายเลข 7 ก่อนเด้อ เอามาคักตัวสองตัวหนึ่ง เอาปู่ เอาเลขท้ายสองตัว ตัวตัดสินต่อจากหมายเลข 7 มา หมายที่สอง เอาคักๆ วางปุ๊บได้ปั๊บ วางปั๊บได้ปุ๊บ สิฮู้ว่าไผเป็นไผ เอาคักๆ โลด งวดที่ 9 งวดแก้มือ จัดหนัก ปังๆ ปุ๊บปั๊บ บ่ไปกลับไปแก็บ เชิญครับท่าน เอ้า แน่งๆ เอา ตัวตัดสินเลขท้ายสองตัวข้างล่าง ตัวตัดสินหมายที่สอง หมายเลข เฮือนี่ เฮือ หมายเลข 7 อีก เลขสองตัวเพิ่นให้ 77 มันออกมาแล้วนี่ล่ะ บ่ได้เกี่ยว ออกบ่ออกบ่สิเกี่ยวกัน บอกว่าหันออกบน 77 สองตัวอาจสิมาล่างก็ได้ ผู้ใดสิไปฮู้เนาะครับเนาะ เพิ่นให้คักให้แน่ปานนี้ เอา จบข่าว ของใส่ก่อน บิวเด้อ ข่อยก็เลยเบิ่งเลขธูปแล้วอะ ไม้สองตัวนั่นล่ะ 49 เบิ่งล่างๆ ดอกว่า เลขธูปน่ะ ไม้สองตัวน่ะคือสี่ เซากี้ เซากี้ เอาคือวางกัน 49 เด้ เซากี้ โอ้ โอ้ย นี่เนาะ อาจจะได้สิบ่เว้า เอาก็เซากี้กับ 49 ตัว แม่นอยู่ แล้วก็เนาะ อ่ะ มาที่นี่ติ ขาน เกือบลืมตัวบ่ทัน เอา เลขท้ายรางวัลที่ 1 งวดประจำวันที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2568 ปู่ขุนหาญหยิบให้เป็นโค้งสุดท้าย งวดที่ 9 แก้มือ เพิ่นหยิบให้หมายเลข เพิ่นหยิบให้สี่ตัวครับ เขย่าสามเทื่อ เพิ่นให้สี่ไม้ เอาสงคือไม้หนึ่งเป็นอะไรก็บ่ฮู้ เอ้า เพิ่นให้ 79 กับ 87 79 87 79 87 นี่คือเลขสี่ตัว ขวาเพิ่นสามตัว เพิ่นให้สี่ตัว คือเลขท้ายคือ 1 ปู่ขุนหาญ 79 87 บัดนี้เลขสองตัวบัดหัน 77 77 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม รับฟัง รับเบิ่งเท่านั้น เพื่อเป็นแนวทาง แนวถนน ความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเนาะ ที่นี่นี่ มันก็เบิ่งเลขธูปพร้อมกัน เบิ่งล่างๆ นี่ก็เซากี้ละ 49 นั่นละ มา เก็บอันโน้นอันนี้ก่อน พอต้องเหลือคนแลครับผม ต้องลืมเด้ มาแถวใดนี่ บ่มีคำว่าสิบ่ลืม คันมาปู่ขุนหาญ แม่นอยู่ โอ้ แปลกเนาะ งวดนั้นก็ว่าสิบ่ลืม เอาไฟไปค้างไว้ประตู ลุงเอิมคนดามมาเห็น เฮ้ย ไฟบ่ต้องเรือตอนนี้ พอนำแม่นอีหลี ไป มาเบิ่งความข่อย หมู่เจ้าคักๆ กันน่ะ เนาะครับเนาะ โอ้ย ข่อยก็ได้ เดี๋ยวก่อน ส่วนปู่ขุนหาญจาดทั้งปิดทั้งเปิด บ่หัน หูอื้อเลยข่อย เนาะครับเนาะ มา เดี๋ยวก่อนจะฟ้าว ตั้งหลักก่อน มา ผมขออนุญาตยืนขึ้นมาที่นี่ <coughs> เดี๋ยวไปเบิ่งเลขธูปพร้อมกัน นี่แหละครับ บ่หันกับประตูกับ ตอนเข้ามากับเปิด ตอนที่เข้ามากับปิดลัด พอเข้ามาแล้วเปิด เข้ามาแล้วก็ปิดลัดอีก เอ้า เปิดไปก่อน มาที่นี่ ผมสิออกไป ผมเปิดไปก่อน จะปิดลัดผมเด้อ อ่ะ เปิดแล้ว เดี๋ยว นี่ละ เบิ่งว่าเพิ่นสิแกล้งพ่อทองแหล่บ่ อ่ะ ไปเบิ่งเลขธูปมาที่นี่ ไป โอ้ย มีหยังบ่เนาะ เอา ท่านผู้ชม ท่านผู้ชม เอาละครับ เห็นบ่บาดที่นี่ กำลังสิเบิ่งเลขธูปจาดพ่อทองแหล่แล้ว ฮะนี่ ฟ้าวเบิ่งเจ้า พ่อทองแหล่เพิ่นไล่แล้ว แม่นอยู่ โอ้ย ข่อยบ่อยากพาก มา ฟ้าวเบิ่งเลขธูปพร้อมกัน เอา เบิ่งเด้อ 497 497 เลขคือตรงกันคัก อุบัติเหตุที่นี่ ท่านผู้ชมเออ ตรงแนวไหนล่ะ เอา รางวัลที่ 1 ข่อยขอเพิ่นสามตัว เพิ่นให้สี่ตัวนั่น 7987 7987 บัดที่นี่สองตัว 77 บัดที่นี่ที่เลขธูปก็มีส่วนอยู่เลย มีทั้งเก้าทั้งเจ็ด 497 497 หรือ 467 นี่คือเลขธูปปู่ขุนหาญ งวดประจำที่ 1 มีนาคม พ.ศ. 2568 เป็นงวดที่ 9 เป็นงวดแก้มืออย่างคัก ท่านผู้ชมอย่าลืมอย่าพลาดครับ ไป ไปไสล่ะ เดี๋ยวสิไปไสแล้ว จานบ่หันน่ะ เนาะครับเนาะ ก็สิปิวอุ่นตัว สิวางได้ซั่นน่ะ ปิวอย่างเดียวตัวข่อย อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขาเนาะครับเนาะ ผมพ่อทองแหล่คนเดิม ท่านผู้ชม ปาด ปิดลัดพ่อทองแหล่แล้วบ่คัน โอ้ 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 ผมขอออกไปนะครับนะ ผมสิลาปู่ เอาเปิดเทื่อหนึ่งก็นะ เดี๋ยวสิจะจานผมนะครับนะ ผมอ่อนยอมแล้วล่ะ อ่ะ เปิดซะ ผมก็สิได้ออกไปกลับบ้านกลับซองนะครับเนาะ กลับบ้านกลับซอง ให้ผู้ขากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัย เอา เท่านี้แหละครับ ไป มาที่นี่ มากราบมาไหว้มาลาคักๆ กันนะ อ่ะ มา ข่อยสิยืนล่าบ่หนอ เอายืนอยู่ซานี่ละ เอา ท่านผู้ชม อ่ะ ปู่ครับ ปู่ขุนหาญครับ ปู่ศักดิ์สิทธิ์ นั่งก็ได้ โอ้ ยืนบ่ถนัดปวดขา โอ้ เพิ่นสิว่าบ่นับถือเพิ่น อ่ะ เอาไหม ปู่ขุนหาญครับ ผมขอขอบคุณปู่ขุนหาญล่วงหน้าอย่างสูงสุดนะครับเนาะ ผมสิขอกลับบ้านกลับซองให้ผู้หากลับบ้านแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับนะ ความเจ็บได้ความไข้อย่ามี นอนหลับฝันดี ท่านผู้ชมครับ ปู่ขุนหาญเพิ่นให้โชคให้ลาภหมู่เจ้าแล้วคักๆ แล้ว นี่ครับนะ ให้หมู่เจ้านี่ได้เบิ่งคักๆ ปังๆ เฮงๆ รวยๆ เบิ่งไปแล้ว เอาเลขเซียมซีขานซื่อๆ หนึ่งก็ได้ เลขเซียมซีนั่นเพิ่นให้สี่ตัวนะครับเด้อ เลขท้ายรางวัลที่ 1 นั่น 7987 7987 กับเลขสองตัวเพิ่นให้ 77 77 เลขธูปเบิ่งนำกันบางหันติ 497 497 สำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้น เฮงๆ รวยๆ ซื้อแล้วงามกันทุกท่าน ให้หมู่เจ้าอยู่ดีมีแฮง ความเจ็บได้ความไข้อย่ามี นอนหลับฝันดีเนาะครับเนาะ นอนหลับฝันดี นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นได้เงินแสน แปดมื้อมาได้แก้วมณี แปดมื้อ ตื่นอีกมื้อหนึ่งมา 1 มีนาคม พ.ศ. 2568 แม่ค้าขายลอตเตอรี่มา หมู่เจ้าที่ในเลขปู่ขุนหาญมีบ่นอ หยิบมาห้าใบ เท่าใดใบก็ซ่าม หมู่เจ้าเป็นเศรษฐีใหม่ในทันที สำหรับมื้อนี้เอาส่ำนี้ เฮงๆ รวยๆ ซื้อแถวงามกันทุกท่าน เอฟซีพ่อทองแหล่คนเดิม ไป พ่อทองแหล่กลับครับ สวัสดีครับ ราตรีสวัสดิ์ ไปเจ้า